สวัสดีก่อน สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นนะครับ ที่สนามที่ตลาดสมาร์ทแลนด์ครับ ตรงหมู่บ้านร้านข้างบ้านร้านนานะครับ นี่ครับ โชกุนซ้อ ซ้อมวอลเล่นะครับ ผู้ฝึกสอนคือแม่เขานะครับ แฟนผมนี่แหละครับ ผู้ฝึกสอนครับ วันนี้ลูกชายลูกสาวมาเล่นวอลเล่นะครับ ดี นี่ครับบริเวณนี้ครับ ตลาด สมาร์ทแลนด์นะครับ ตรงนี้เป็นโซนนั่งเล่นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่มีคนมานะครับ ช่วงโควิดนะครับ ก็เป็นสถานที่ของ เล่นของเด็กๆนะครับ <laughs> ดี ดี เอาอีก เออ ตรงนี้ก็จะเป็นลานนั่งเล่นนะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นเต็นท์รถมือสองนะครับ ครับ สินชัยคาแคร์ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะครับ รถมือสองครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดี ดี <laughs> ลานตลาดนัดนะครับนี่ครับ แต่ว่า คนไม่ค่อยเยอะนะครับ
ฝากจักรยาน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไปกินนะ กินไหม
ทำไมไม่ขยับมาเล่นตรงนี้อ่ะ หรือว่าที่นั่งเล่น ตลาดเงียบมากนะครับ ช่วงนี้แบบแทบจะไม่มีคนเดินนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงกว่าจะหกโมงนะครับ คนคนไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ขายของไม่ค่อยดีนะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะครับ เศรษฐกิจแบบนี้ครับ แย่กันไปตามๆกันนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ ทุก อาชีพทุกภาคส่วนนะครับ
ไม่ไม่ต้องเออไม่ไม่ลูกบ้านเนี่ย
โอ้โหโดนขวดน้ำไปบุญแล้ว นู่นหนูก็ฉี่ไปโน่นนี่เออ ขี่ไปไกลๆเลย เออโน่นไปโน่นไกลๆเออ นี่นะครับตอนเย็นก็มาเล่นลาน ไปกับพ่อ ไปกับติม ให้มัน ให้ได้สิบครั้งกันด้วยโต้ไปโต้มาเนี่ย หนึ่ง ให้มัน ตรงคนหน่อยดิ สอง สามสี่ สี่ <laughs> หนึ่ง สองปุ๊บ สาม แม่แม่ชวนเอื้อยมาเล่นด้วยเหรอ เบิ่งครับพี่น้องเอ้ยตลาดนัด ก็สงสารแม่ค้าแล้วกันนะครับ วัดวัดวัดตะไคร้นะครับพี่น้อง ผู้ใดมีงานช่วงนี้ก็รักษางานไว้นะครับ ดีอย่างนั้นแหละ ตาม อุ้ย
ควายบ้านอยู่ไหน
<laughs> เอาลองสิบครั้งได้ไหม ทำเอง หนึ่งสองสามสี่ เอาไหม หนึ่งสองสาม <laughs> เออ แข่งกันแก้มบุ๋ม แก้มบุ๋มแข่งกับโชกุนมา หก เจ็ด แปด เก้าโอ้ยอีกนิดเดียวอ่ะแก้มบุ๋มเอาแก้มบุ๋ม หนึ่ง สอง <laughs> ไปวนไปจัดการโชว์
สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า
เฮ้ยรถชน โอเค bye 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 คลิปนี้ไปแค่นี้ครับ bye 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 bye
บ๊ายบาย
สวัสดีด้วยสวัสดีครับ ทุกคน bye bye โอเคครับ คลิปนี้มาแค่นี้ครับ ผมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ